เปลียนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้คุณเอก็เป็นเหมือนกับพวกเราทุกคนตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะกินกาแฟเงินโทรศัพท์มือถือหมดก็ต้องเติมอยากจะตัดผมซื้อน้ำดืม่มหรือไปจ่ายบินต่างๆวันหนึ่งคุณเอได้มีโอกาสาได้รู้จักกับ ITS Technology ที่โฆษณาว่า สามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้คุณเอรีบกลับไปค้นหาข้อมูลเพื่อที่จะศึกษาดูว่า i t s คืออะไรคุณเอตัดสินใจเชื่อมระบบมือถือของตัวเองเพื่อใช้ i t s เทคโนโลยีทันทีคุณเอก็ยังใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมกาแฟแก้วละ40บาทก็ยังต้องจ่ายเท่าเดิมเติมเงินโทรศัพท์มือถือ100บาทก็ต้องจ่าย100บาททุกอย่างเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องใช้เงินสดอีกต่อไปแค่จ่ายผ่าน ITS เทคโนโลยีเท่านั้นเองแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นคุณ A ได้รับเงินรีฟันจากทุกบินที่คุณ A ได้จ่ายผ่าน ITS เทคโนโลยีไปคุณ A สตื่นเต้นดีใจถ้าการจ่ายของเราคนเดียวก็ยังได้รีฟันขนาดนี้แล้วถ้าแฟนของเราก็ได้ด้วยละ่ะ คุณเอรีบกลับไปบอกแฟนทันทีว่าระบบเทคโนโลยีแบบนี้มันมีจริงๆและให้แฟนใช้ ITS เทคโนโลยีด้วยกันเมื่อแฟนคุณเอดได้ใช้ก็ได้ผลเธอเริ่มไปบอกต่อเพื่อนๆให้รู้จักกับ ITS เทคโนโลยีจนเกิดเป็นโครงข่ายการใช้งานเทคโนโลยีแบบที่ไม่ได้ตั้งใจสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะการจ่ายเงินในชีวิตประจำวันของโครงข่ายนี้ส่งผลให้คุณเอแล้วก็แฟน ได้รับส่วนแบ่งเงินรีฟันจากทุกๆการจ่ายด้วยทุกคนมีส่วนในการรับเงินรีฟันนี้ทุกคนจึงแฮปปี้กันสุดๆ mm. ตอนนี้แม้คุณเอจะไปเที่ยวต่างประเทศ2เดือน3เดือนเงินส่วนแบ่งรีฟันจากโครงขายมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวินาทีเพราะโครงขายที่มียังขยายตัวอย่างต่อเนื่องและยังใช้จ่ายผ่าน ITS ในชีวิตประจำวันเป็นปกติ